คลิปนี้ครับเราอยู่กับชุดลมจากแบรนด์ NOCTUA ครับ ตัวนี้คือ NOCTUA NH L9 X65 ครับ สำหรับชุดลมตัวนี้ครับก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่เคสจำกัด แต่อยากได้ชุดลมที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่ามีไซส์ขนาดที่ไม่ใหญ่เทอะทะ และมีความสูงเพียงแค่ 65 มิลลิเมตรตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะครับ ที่สำคัญครับ เป็นซีรีส์ Chromax Black ก็คือเป็นสีดำจากแบรนด์ NOCTUA นั่นเอง เอาละตอนนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ไปทดสอบกันเลยครับ เรามาดูตัวกล่องของ NOCTUA NH L9 X65 chromax Black ตัวนี้เป็นสีดำนะ แน่นอนครับก่อนหน้านี้เนี่ย NOCTUA จะเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรอะสีครีมน้ำตาลนะครับ แล้วก็เริ่มทยอยออก Chromax Black ออกมา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันสำหรับสาย ITX ครับตัวนี้ sink เตี้ยมากนะครับ จะเป็นลักษณะ low profile ความสูงอยู่ที่ 65มิลลิเมตรรวมพัดลมแล้ว พัดลมจะเป็นแบบตัวบางนะครับ และแน่นอนครับ ด้วยดีไซน์ของเขาครับ มั่นใจว่า 100% ไม่ติด PCIe card ไม่ติดแรม ไม่ชนแรมนะครับ เป็น Chromax Black Design นั่นเองนะครับ รองรับ LGA 1700 ครับ รองรับ AM5 ครับ รอบพัดลมสูงสุดคือ 2,500 รอบ ถ้าเกิดใช้ Low Noise Adapter ก็ 1,800 รอบ Max Airflow อยู่ที่ 57.5 ครับ และถ้าเกิดใช้ Low Noise ครับก็ 40.8 ครับ ความดังสูงสุด 23.6 เดซิเบลก็ถือว่าค่อนข้างเงียบนะ และยิ่งถ้าเกิดคุณใช้ Low Noise เนี่ย ก็จะเหลือแค่ 14.8 เท่านั้น ประมาณนี้ในเรื่องของรายละเอียดสเปคนะ ชุดลมนะครับ ติดตั้งง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ และไม่ต้องใช้สายไฟอะไรวุ่นวายด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ แกะกล่องครับ ตามแบบฉบับของ NOCTUA ฮะ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของกล่องเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ขาซ็อกเก็ต ซิลิโคน น็อต ทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เขาก็จะแถมซิลิโคนให้ อุ้ย ขาดเลย แถมซิลิโคนให้ ซิลิโคนมาหลอดใหญ่ๆครับ NTH1 ครับ แล้วก็คู่มือครับ รองรับทั้ง Intel AMD นะ แล้วก็พวกขาซ็อกเก็ตต่างๆ Low Noise Adapter อย่างที่บอกไปครับ อันนี้คือสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ารอบสูงมันเสียงดังมากนะครับ คุณก็ใช้ตัวนี้ รอบก็จะลดลง เสียงรบกวนก็จะลดลงนะครับ มีนี้ให้ด้วยโลโก้ NOCTUA ฮะ แล้วก็จะมีไขควงแบบนี้ให้ 1 ชุดครับ ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นน็อต backplate ต่างๆ นี่ครับ เล็กเตี้ยดำนะฮะ <laughs> คอนเซปต์เขาแหละ สวยนะดำๆดูๆแบบนี้ไม่มีไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ heat pipe สีดำหมดเลยนะครับ หน้าสัมผัสเคลือบมาเรียบร้อย เคลือบนิกเกิลมาเรียบร้อยนะฮะ ความสูงนะครับ เมื่อเราวางลงไปแล้วเนี่ย อยู่เพียงแค่ 65 มิลลิเมตรเท่านั้น สายการเชื่อมต่อ PWM แน่นอนครับ นี่ก็จะปรับรอบโดยอัตโนมัตินะฮะ 4 pin แบบนี้ครับ สามารถใช้งานร่วมกับ PCIe card ได้ ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของดีไซน์นะฮะ เล็กๆ แบบนี้สาย ITX โดนใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปหาเครื่องก่อน เราดูว่าจะประกอบลง system ไหนดี แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับประสิทธิภาพต่างๆกัน มาครับ ตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งตัว CPU cooler เล็กๆ แบบนี้ลงไปแล้วนะฮะ โดย System ที่เราทดสอบเนี่ย เราจะใช้กับ i5 12600K นะครับ โดยในการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องของการใช้งานจริง ทั้งตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพ และขยับไป test แบบเขาเรียกว่าหนักหน่วงที่สุดก็คือ Cinebench R23 นะครับ มาเรามาดูรายละเอียดสเปคกันสักนิดนึงนะ CPU ครับ Intel Core i5 12600K ครับ ตัวนี้ 10 core กับอีก 16 thread นะครับ แบ่งเป็น 6 core P และ 4 core E นะครับ เมนบอร์ดครับ เป็น ASUS TUF Gaming Z790 Plus Wi-Fi D4 นะครับ Memory DDR4 32 GB bus 3002 จาก Thermaltake ครับ ในรุ่น TUF RAM RGB ติดตั้งสล็อต 2 และ 4 ครับ อันนี้คือรายละเอียดของตัว RAM กราฟิกนะครับ ก็จะมี 2 ส่วนนะ เป็น iGPU จากทาง Intel ก็คือ Intel UHD Graphics 770 และการ์ดจอแยก AMD Radeon RX 7800 XT ในการทดสอบอุณหภูมิห้องอยู่ที่ประมาณ 26 องศานะครับ เคสเราเปิดโล่งนะครับ ไม่ได้ปิดฝาเคสนะ ทีนี้เรามาดูอุณหภูมิเบื้องต้นก่อนนะ ที่ยังไม่ได้มีการโหลดอะไรมากมายนะ ใช้งานตอนนี้ นี่ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 30 ปลายๆนะฮะ เรา refresh ก่อน เรามาเริ่มจากการตัดต่อวิดีโอเลยแล้วกันนะครับ มาดูการ Export นะฮะ เนื่องจากว่าด้วยการตัดต่อวิดีโอเนี่ยใช้พลังงานไม่เยอะหรอก เพราะว่ามีการ์ดจอช่วยนะ เรา Export ไปเลย ตอนนี้เริ่มประมวลผลแล้วครับ ใช้ iGPU และการ์ดจอเข้ามาช่วยนะครับ ส่วน CPU เนี่ยประมาณ 40% เลยทีเดียว ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัว i5 มันทำให้การใช้พลังงานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย โอ้โห ส่วนอุณหภูมิครับ ดีดขึ้นไปสูงสุดนะ 67 วัตต์ ในเรื่องของกำลังไฟนะ ความร้อนสูงสุดก็อยู่ที่ 52 องศาเท่านั้น รอบพัดลม 1,200 รอบสูงสุดณตอนนี้ ซึ่งรอบสูงสุดของพัดลมตัวนี้อย่างที่บอกไปคือ 2,500 รอบเลยนะ ตัวเล็กๆแบบนี้ อุณหภูมิขึ้นมา 59 องศาแล้วกับกำลังไฟ 67 วัตต์ CPU วิ่งนิ่งๆ ประมาณ 30 ปลายๆ ถึง 40% นะครับ ส่วน Core Speed ครับก็ 4.5 3.6 อันนี้ความร้อนมันไม่เกินอยู่แล้ว เพราะว่าใช้ CPU ไม่หนักเท่าไหร่ สบายๆครับ มาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราขยับไปต่อเลยฮะ ที่ Lightroom แล้วกัน Lightroom Classic เรามา Export โดยไม่ใช้ เขาเรียกว่าไม่ใช้การ์ดจอมาช่วยนะ เพราะฉะนั้น CPU มันก็จะวิ่งเยอะนะครับ วิ่งเต็มพอสมควร อ่ะ เราเปิดมาแล้ว เรามาดูกันครับว่าในการปิดใช้งาน ตอนนี้ผม off ปิดการใช้งานแล้วนะ เราไม่ใช้งานการ์ดจอ Export เลยแล้วกัน นี่ครับ CPU ขึ้นมา100 รอบพัดลมก็ยังสบายอยู่ โอ้โห Heatsink เล็กๆแบบนี้สบายๆครับ ถ้าใช้กับ i5 นะ 1,400 1,500 รอบนะครับ อุณหภูมิขึ้นมา 63 องศา ยัง 95 วัตต์อยู่ครับ กำลังไฟยังไม่สูงมาก แต่อุณหภูมิไม่ต้องห่วงครับ นี่เห็นไหม CPU วิ่ง 100% นะครับ อันนี้จะหนักกว่าการใช้ทำงานทางด้านตัดต่อวิดีโอแน่นอนนะครับ Core Speed นะ ทั้ง Core P และ Core E ก็นิ่ง ๆ เลย เพราะว่าใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ 4.5 และ 3.6 65 องศาแล้ว รอบพัดลมยังไม่สุดด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดู R23 อ่ะ แบบ run สุดๆ โหดๆ มาดูว่ารอบมันจะวิ่งสุดไหม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เหลือๆ ยังเหลือๆ อยู่นะครับ ไม่น่ากังวล เราปิดก่อนครับ ไปต่อกันเลยนะ เรามาที่ After Effects ครับ โปรแกรมที่ใช้พลังงาน CPU เยอะที่สุดนะครับ ในบรรดาโปรแกรมที่ผมทำงานเลยนะฮะ หลักๆ แล้วโปรแกรมนี้เป็นเรื่องของการทำกราฟิกเป็นหลักและใช้ CPU กับ RAM เยอะมากๆ Timeline เนี่ย ตัว Compose เนี่ย โอ้โห เยอะมากนะครับ แล้วก็ภายใน Compose ก็ยังมีรายละเอียดเอฟเฟกต์มี detail รูปภาพอีก ซ้อนเป็นแบบเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะฮะ เราขอ reset สักทีนะ มาดูกันเลยว่าความร้อนมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และการใช้พลังงานเนี่ยเท่าไหร่ นี่ครับ CPU ดีดขึ้นไปก่อนเลยครับ 100% เมื่อสักครู่กำลังไฟสูงสุดก็ประมาณ 90 ปลายๆนะ ตอนนี้ขึ้นมา 100 แล้วนะ ตอนนี้กำลังไฟขึ้นมา 100 วัตต์สูงสุดครับ อุณหภูมิก็ดีดขึ้นมา 72 ก็ยังเหลือเย็นๆไปเลยนะฮะ รอบพัดลมสูงขึ้นอีกนิดนึงเป็น 1,700 รอบ สังเกตครับ CPU เห็นไหม กินพลังงานเยอะมาก รวมถึง Memory ด้วยตัว RAM เนี่ย โอ้โห หมดครับ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด After Effects ถ้าเราไม่ไป fix รายละเอียดการใช้แรมอ่ะ หมดแน่ๆนะครับ CPU ครับ 100% ยาวๆไปเลยฮะ ความร้อน 76 องศาแล้ว แต่รอบพัดลมยังไม่สุดนะ 2,500 รอบคือรอบสูงสุดนะครับ อันนี้ถ้าว่ากันเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับ โปรแกรมนี้ใช้พลังงาน CPU เยอะที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาโปรแกรมทำงานทางด้าน production ถ้าไม่นับรวมเรื่องของการ render งาน 3D นะครับ อันนี้คือจริงๆมันก็ทำ 3D ได้นะฮะ แต่ว่า After Effects เนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นต่อการใช้งาน คุณจะทำงานทางด้านออกแบบ 3D ออกแบบ 3D ด้วย plugin ใดๆก็แล้วแต่มันก็สามารถทำได้นะครับ แต่หลักๆแล้วมันเป็นเรื่องของการใช้งานทางด้าน CG ครอบคลุมเลยแหละอ่ะส่วน Core Speed ต่างๆ ไม่มีตกครับ นิ่งๆ 4.5 กิกและ 3.6 กิก อุณหภูมิขึ้นไป 81 องศาแล้วนะครับกำลังไฟ 116 วัตต์สูงสุด ก็ถือว่าสูงแล้วนะ และรอบพัดลมก็ขึ้นมามากขึ้นครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะ จะ 2,500 รอบแล้วนะพออุณหภูมิมันเริ่มสะสมความร้อนเนี่ย รอบพัดลมก็จะหมุนสูงขึ้น ถามว่ารบกวนไหม ไม่รู้สึก บอกเลยว่าไม่รู้สึก คือถึงรอบวิ่งเต็ม 2,500 รอบก็ไม่รู้สึกถึงเสียงรบกวนเลย เงียบมาก อ่ะ น่าจะพอสมควรแล้ว 82 องศา 116 วัตต์ เราขยับไป CPU Z กันก่อน ก่อนที่จะไปตัวโหด R23 ปิดเรียบร้อย เรามาดูกันครับกับ CPU Z เรา Stress CPU นะ Burn Test ไป เดี๋ยวขอ reset มันทีหนึ่งฮะ โอเค run ต่อเลยครับ ต่อเนื่องกันไป สูงสุด 100 วัตต์ตอนนี้ฮะ Vcore 1.16 โอ้ ใช้พลังงานน้อยกว่า After Effects อีกในส่วนของ CPU Z นะ นี่ครับ ความร้อน 73 องศาเท่านั้น โอ้ อันนี้สบายๆครับสำหรับ CPU Z นะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ test คะแนนก็ได้ burn test ก็ได้นะ แต่มันหนักไม่เท่า R23 เราขยับไป R23 เลยแล้วกัน เรา run เลยนะ ปั๊บ ไม่ต้อง reset ด้วย เพราะว่าอุณหภูมิน่าจะสูงกว่าอยู่แล้วนะ ตอนนี้เรา run Cinebench R23 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบพัดลมดีดขึ้นไปเลยฮะ ส่วนกำลังไฟน่าจะสุดแล้วแหละ นี่คือ 120 วัตต์สูงสุด เพราะฉะนั้นในการใช้พลังงานของ CPU i5 ตัวนี้เนี่ย After Effects ก็ถือว่าใช้งานใกล้เคียงกับ Cinebench R23 มาก ๆ นี่ R23 120 วัตต์นะครับ Vcore 1.16 ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยที่มันดีดๆ 1.2 นะในความร้อนเนี่ยก็น่าจะ 80 กว่าๆเนี่ยแหละ ก็ถือว่าเอาอยู่สบายครับ Core P และ Core E เนี่ย Clock Speed ก็ไม่ตก นิ่ง ๆ ไปเลยนะครับ Core Voltage ก็ประมาณ 1.18 นะตอนนี้ นี่ CPU เห็นไหม 100% ยาวๆ ค้างๆ นิ่ง ๆ นะครับ ความร้อนสะสมผมคิดว่าก็เต็มที่นะ ในสภาพอุณหภูมิห้องประมาณ 26 องศาเนี่ย ความร้อนเต็มที่ผมให้น่าจะประมาณสัก 80 กลางๆ แล้วกัน ไม่น่าเกินนี้ ไม่ถึง 90 อ่ะ ผมว่ามันไม่น่าไปถึง 90 รอบสูงสุดแล้ว 2,500 รอบ เงียบ <laughs> เงียบเลย ซึ่งใครต้องการใช้ CPU cooler ตัวเล็กๆ นะฮะ ใช้กับ i5 Gen 12 Gen 13 Gen 14 ก็แล้วแต่เนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่ ๆ ยิ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบเอามาทำงานทางด้านแบบ Render 3D แปลงไฟล์ หรือทำ After Effects ที่มีโปรเจกต์หนัก ๆ ใช้ CPU แบบยาว ๆ เป็นชั่วโมง ติดต่อกัน 100% แบบนี้เนี่ย ตัวนี้สบายครับใช้งานทั่วไปตัดต่อวิดีโอ Export วิดีโอทำรูปภาพ หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ชุดลมแค่นี้ก็เหลือแล้วนะฮะ นี่กำลังไฟ 123 วัตต์ เอาอยู่ เหลือด้วยสำหรับชุดลมตัวนี้นะครับ กับ i5 12600K จบไปแล้วนะครับกับ NOCTUA NH L9X65 chromax.black ตัวนี้ฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจากที่เราทดสอบกับ i5 12600K นะ สบายๆ เหลือๆ ครับ เพราะฉะนั้นในระดับ i5 ไปจนถึง Gen 14 ณ ตอนนี้ครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ สามารถเรียกประสิทธิภาพของ CPU ได้แบบเต็มที่ และความร้อนไม่ขึ้นสูงจนเกินไปสำหรับใครที่สนใจครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ และสามารถไปกดสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ